อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอย่างมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยสำหรับน้องปีใหม่เอวารินเตชะณรงค์ลูกสาวแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญและอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งหลายๆคนอาจจะจดจำภาพน้องปีใหม่ได้ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆแต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะแถมยังสวยตามรอยแม่แอฟอีก สอารัตทำหน้าที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสาวน้องปีใหม่เพียงลำพังแต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวฝั่งอดีตสามีโดยแอฟทักษอรก็ยังส่งลูกสาวไปบ้านเตชะณรงค์ในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ทำให้น้องปีใหม่ก็สนิทสนมกับทางด้านพ่อสงกรานต์ด้วยล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสรูปภาพของลูกชายสงกรานต์และหลานสาวน้องปีใหม่ ซึ่งเป็นภาพของทั้งสองคนขณะกำลังขี่จักรยานพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าปั่นปั่นปั่นพ่อปั่นลูกปั่น Destination ที่เขาใหญ่ พี อี เอ เอ็ม เอ ไอ ที เอ อี ต่อมาได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมคุณปู่ไพวงษ์เอาไว้ว่าใครคือนายใหญ่แห่งโบนันซ่าคุณปู่คงต้องตอบแล้วค่ะซึ่งทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้เข้ามาตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษว่าปู่ number หนึ่งปี P E A M A I number สอง โคโม number สาม O K N A K R U B D O N S T C L questions Annie more please โดยชาวโซเชียลก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวด้วยว่าขอบคุณและชอบคำตอบของคุณปู่คือบอสใหญ่แห่งโบนันซ่าเขาใหญ่เบอร์หนึ่งรองลงมาน้องปีใหญ่และน้องโคโม่ของคุณปู่คนนอกไม่ใช่ชัดเจนมากค่ะ